ให้ทุกคนวันนี้เนยจะมารีวิวหนังเรื่อง Elemental นะคะ เมืองอลวนธาตุอลเวงค่ะ คือจะบอกเลยนะว่าหลังจากที่ได้ดูหนังเรื่องนี้จบ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ร้องไห้เพราะหนังมันดูไม่ได้มีความน่าร้องไห้ แต่ว่าฉันแบบว่าแอบร้องไห้อะเธอ ตอนไหนรู้ปะตอนที่เอ่อพระเอกกับนางเอกคือออกไปใช้ชีวิตอะมันทำให้ฉันคิดถึงความรู้สึกแบบเรื่องราวของฉันตอนที่ฉันกำลังแบบได้ไปใช้ชีวิตในแบบที่ฉันต้องการแล้วมันเป็นอะไรที่แบบฉันน้ำตาแตก ซึ่งคำเตือนนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูอาจจะกด save กดปุ่มแชร์ไว้ก่อน คลิปที่คุณจะได้ฟังต่อจากนี้นะคะ มันจะมีแอบ spoil เล็กน้อย เพราะว่าเนยจะเล่ารีวิวในลักษณะของการที่เราได้เรียนรู้เนยได้เรียนรู้อะไรจากการได้ดูแอนิเมชันในเรื่องนี้นะคะ อย่างอันแรกนะคะที่เนยจดไว้เลยนะ ก็คือในแอนิเมชันเรื่องนี้เขาพูดถึงเรื่องของคุณพ่อเขาใช่ปะที่มีความฝันในการเปิดร้าน ถ้าเป็น feel แบบที่บ้านเราก็คือร้านขายของชำอะไรแบบนี้แล้วคราวนี้เนี่ยพ่อเนี่ยก็พยายามสืบสานธุรกิจต่อให้กับลูกของเขา มันทำให้เนยได้เรียนรู้ว่าบางทีอะเราทำทำตามตามกันมาตามครอบครัวที่บ้านเราอย่างเช่นบ้านเนยใช่ป่ะบ้านเนยขายขนม บ้านเนยขายขนมไทยตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะอาม่าตั้งแต่สมัยอาม่าเลยอาม่าพายเรือขายขนมไทยแล้วก็ทำตามตามกันมาจนถึงปัจจุบันเนี้ยตัวเนยเองนะคะก็เป็นคนหนึ่งที่เคยคิดอยากจะเปิดร้านขายขนมไทยไม่เคยตั้งคำถามว่าตัวเองชอบทำขนมไทยไหมแต่ตอนนั้นที่เราถามกับตัวเองก็คือเออก็ในเมื่อบรรพบุรุษเราทำมาที่บ้านเราทำมาเราก็เลยทำตามเขาดังนั้น culture หรือวัฒนธรรมที่เราทำตามๆกันมาในครอบครัวของเราเนี่ยถ้าเราตั้งคำถามดีๆว่านี่คือสิ่งที่ฉันชอบไหมนี่คือสิ่งที่ฉันแบบต้องการจะเป็นจริงๆไหมมันทำให้เราใช้ชีวิตแบบไม่เสียเวลาแต่ใดๆแล้วก็แล้วแต่มันไม่มีอะไรที่มันเสียเวลาหรอกเว้ยมันมีแต่สิ่งที่เราได้เรียนรู้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าตอนนี้ทุกคนจะรู้สึกว่าเออตอนนี้ยังหาตัวตนไม่เจอเลยตอนนี้ก็คือทำไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันคือประสบการณ์ที่ทำให้เราได้เรียนรู้อย่างน้อยที่สุด การที่ทำในสิ่งที่ไม่ชอบหรือทำงานที่เราไม่ชอบมันทำให้เรารู้ว่าเราไม่ได้ชอบสิ่งนั้นนั่นเองเนาะข้อที่สองก็คือเชื้อชาติวรรณะคนต่างชาติอาจจะเหยียดคนเอเชียหรือคนชาตินี้อาจจะไม่ชอบคนชาตินั้นผิวสีนี้กับผิวสีนี้เราจะแต่งงานกันไม่ได้คนจนคนรวยอะไรเงี้ยคือทุกอย่างมันเหมือนแบบสังคมถูกเฟรมถูกกรอบครอบเอาไว้ว่าเอ้ยคนละพวกคนไม่สามารถมาลงเอยหรือมาเป็นมิตรอะไรกันได้ซึ่งความจริงแล้วอะความแตกแยกของมนุษย์มันเกิดจากการแบ่งพรรคแบ่งพวกจริงป่ะเธอคิดไม่เหมือนฉันคนนั้นเป็นผิวนั้นคนนั้นเป็นชาตินี้เธอมันคนละพวกกับฉันมันเลยทำให้เกิดความแตกแยกความทะเลาะเบาะแว้งกันในสังคมมีการประท้วงกันมีการทะเลาะกันก็เพราะว่าเราแบ่งแยกกันไงแต่ถ้ากลับมามองเนื้อแท้คนที่อยู่ข้างในอะคนที่เป็นตัวตนที่มันเป็นมนุษย์จริงๆความเป็นมนุษย์ความเป็นจิตวิญญาณความเป็นคนข้างในอะ เนยบอกเลยว่า ทุกคนมันก็คือคนเหมือนกันอะไม่ว่าจะผิวไหนไม่ว่าภาพโลกมายาภายนอกมันจะปรากฏเป็นหน้าตาแบบไหนผิวสีอะไรอะแต่ทุกคนมีความเป็นมนุษย์มีความรักเกิดมาจากความรักถ้ามองดีๆคือให้เราพยายามเข้าใจคนอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์ในอดีตของเขาเขาไปเจออะไรมามันเลยทำให้เขากลายเป็นเวอร์ชั่นนั้นเพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือยอมรับและเข้าใจความแตกต่างโดยที่พยายามที่จะไม่ตัดสินคนอื่นนะคะข้อที่สามนะคะเนยได้เรียนรู้เรื่องของความรัก เออนี่คือสิ่งที่เนยจดไว้ก็คือความรักอะถ้าเรารักใครสักคนหนึ่งอะ มันไม่สำคัญว่าเราจะอยู่ด้วยกันยังไงอยู่ด้วยกันได้ไหมสุดท้ายถ้าเรามีความเชื่อและมีความคิดว่าอยู่ด้วยกันได้มันอยู่ได้ มันอยู่ได้และถ้าเรารักใครคนหนึ่งอะถ้าเธอรักใครคนหนึ่งอะมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าการพยายามปรับจูนเข้าหากันการพยายามปรับอะมันไม่มีใครหรอกต่างพ่อต่างแม่มาอยู่รวมกันแล้วมันจะอยู่กันแบบได้โดยที่ไม่มีใครปรับตัวสำหรับเนยนะทุกอย่างมันต้องมีการปรับตัวเข้าหากันเพื่อให้ครองความรักความสัมพันธ์เนี้ยให้อยู่ได้นานนะคะในชีวิตคู่ของเราก็เหมือนกันถ้าเรามัวแต่เอาแต่ใจแล้วก็แบบ ไม่ยอมคิดถึงฝั่งตรงข้ามเลยใครจะไปอยู่กับเราได้ถูกปะเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเปลี่ยนแฟนกี่คนเราก็จะอยู่ไม่ได้หรอกก็เพราะว่าเราไม่เคยเอาใจเขามาใส่ใจเราเลยอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เนยเห็นจากตัวละครของเวทแล้วก็แอมเบอร์ที่พยายามแบบปรับตัวเข้าหากันในขณะที่นางเอกหรือแอมเบอร์ก็พยายามจะบอกว่าไม่ได้หรอกเธอเป็นธาตุน้ำฉันมันไฟเราจะรักกันได้ยังไง แล้วพระเอกเวทเนี่ยพระเอกก็บอกว่าลองดูก่อนไหมล่ะจ๊ะลองดูก่อนจ้ะลองมาสัมผัสกันก่อนจ้ะลองมาใช้ใจเชื่อมถึงกันก่อนจ้ะกลายเป็นว่าน้ำกับไฟสามารถพูดแล้วขนลุกเลยอะดูดิกลายเป็นว่าน้ำกับไฟสามารถอยู่ด้วยกันได้จริงๆเพราะฉะนั้นสำหรับเนยเนยคิดว่า มันไม่มีหรอกการที่แบบเข้ากันไม่ได้สุดท้ายแล้วมันคือการอยู่ที่ว่าเรารักกันขนาดไหนในการที่จะพาเราให้ความรักเนี้ยมันสมบูรณ์นั่นเองนะคะต่อไปข้อคิดที่สี่ค่ะก็คือเวทหรือพระเอกเนี่ยเป็นคนที่ connect เข้ากับคนได้ง่ายๆมันจะมีอยู่ฉากฉากหนึ่งนะคะเป็นฉากที่พระเอกเนี่ยเขาสามารถที่จะนำคนอะเหมือนแบบเขาเชียร์เขาเชียร์เจ้าตัวเจ้าลมใช่ป่ะ เขาเขาเขาเชียร์ธาตุลมว่าแบบเฮ้ยสู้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 อะไรเงี้ย you ทำได้ you เก่งมาก you ทำได้อะไรเงี้ยแล้วเขาสามารถนำคนทั้งเอ่อคนทั้ง stand อะแบบคนที่มาดูการแข่งนั้นอะแล้วก็แบบเป็นแบบ เหมือนแบบเขาเรียกว่าเป็นผู้นำแล้วก็แบบสู้สู้ทำได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็น feel แบบนี้นางเอกก็แบบสงสัยมากว่าพระเอกทำได้ยังไงเพราะในขณะที่เวลานางเอกเจอลูกค้าเยอะๆเวลาอยู่ร้านอยู่ร้านตัวเองเจอลูกค้าเยอะๆเอานู่นเอานี่เอานั่นเอานู่นทำไม่ทันแทบกรี๊ดความเป็นแอมเบอร์คือธาตุไฟอะธาตุไฟแม่งเกือบกรี๊ดธาตุไฟต้องไประเบิดอารมณ์คือแบบฉันทนไม่ไหวแล้วฉันสติแตกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะนี่คือตัวละครของนางเอกที่เป็นธาตุไฟเหมือนแบบเปรียบเทียบเหมือนคนใจร้อนอะกับคนใจเย็นอะเออพระเอกเป็นคนแบบใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยพระเอกเป็นคนที่แบบไหลไปตามน้ำคือคำว่าไหลไปตามน้ำคือมันไม่ใช่แบบ เอ่อไม่ได้มีจุดยืนนะ แต่ความว่าไหลไปตามน้ำของเนยหมายถึงว่าเขาสามารถ flexible หรือว่าปรับตัวให้เข้ากับคนได้มากมาย ในขณะที่นางเอกไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้ เขาก็เลยถามพระเอกว่า เฮ้ย ฉันอยากรู้จังเธอทำยังไง พระเอกก็แบบพูด key message สั้นๆเลยว่า สุดท้ายแล้วเราแค่เป็นตัวของตัวเองอะการที่เราเป็นตัวของเราเองนั่นแหละ มัน work ที่สุดแล้วทุกคน เราไม่จำเป็นต้อง fake ใส่คนอื่นเลย เพราะว่าในชีวิตจริงเราจะมาปลอมใส่คนอื่นได้ไงตลอดเวลา จริงป่ะ ถ้ามันไม่เป็นตัวเรา อย่างเนยอย่างเงี้ย เนยก็ไม่สามารถ fake ใส่คนอื่นได้ตลอดเวลา คือมันไม่เป็นธรรมชาติของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะ connect กับคน เราอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น จงเป็นตัวเองในทางดี เข้าใจปะ จงเป็นตัวเอง จงแบบ จงรักตัวเอง จงเคารพตัวเอง แล้ววันนั้นแหละค่ะ มันจะเป็นวันที่เราสามารถ เอ่อ เข้าถึงผู้คนได้นะคะ แล้วก็จริงใจ อันนี้คือสำคัญมากๆนะ อืม ข้อที่ห้านะคะ ที่เนยได้ก็คือ นางเอกอะ จริงๆแล้วอะ เป็นคนที่รู้ตัวว่าตัวเองชอบและไม่ชอบอะไร นางเอกบอกพระเอกว่าจริงๆแล้วฉันไม่ได้อยากทำ ฉันไม่ได้อยากรับทายาทต่อจากพ่อ เพราะตอนที่เราดู ตอนที่เนยดูแอนิเมชันเรื่องนี้ ตอนต้นๆก็เหมือนนางเอกก็เหมือนจะชอบนะ แต่กลายเป็นว่ามันแอบหักมุมนิดนึงว่าแบบนางเอกมาพูดกับพระเอกตรงๆเลยว่าฉันไม่ชอบ ฉันไม่อยากทำ ฉันไม่อยากทำ แต่ฉันแค่ไม่กล้าที่จะทำลายความฝันของพ่อ คือธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจเป็นความฝันของพ่อ แต่มันไม่ใช่ความฝันของเขา ดังนั้น พระเอกพอรู้ปุ๊บ เฮ้ย ยูเจ๋งมากเลยอะ แอมเบอร์ ยูเป็นคนที่มีความฝันน่ะ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะมีเป้าหมาย มันไม่ใช่ทุกคนที่จะรู้ว่าตัวเองชอบอะไร แต่ยูคือคนคนนั้น เพราะฉะนั้นยูต้องไปบอกพ่อ นางเอกเธอต้องไปบอกพ่อ เจ้าแอมเบอร์ เธอต้องไปบอกพ่อว่าเธอไม่ได้อยากเป็น เธอไม่ได้อยากรับธุรกิจนี้ นางเอกก็บอกไม่ได้ ฉันทำแบบนี้ไม่ได้ ฉันรับบทเป็นนางเอกแล้วหนึ่ง ไม่ได้ ฉันทำแบบนี้ไม่ได้ นี่คือความฝันของพ่อฉัน พ่อฉันเสียสละ พ่อฉันดูแลฉัน พ่อฉันรักฉัน พ่อฉันรักครอบครัว พ่อฉัน ต้องเสียสละอะไรขนาดไหนในการที่มา เอ่อ เป็น เป็นเขาในวันนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่กล้าที่จะทำลายความฝันพ่อ ก็เลยพยายามทำในสิ่งที่ตัวเองก็คือไม่ได้ชอบ แต่จริงๆแล้วอะ แอมเบอร์ หรือนางเอกเนี่ยค่ะ เขาเป็นคนที่มีความสามารถมากๆ เป็น เป็นครีเอทีฟเลยอะ เป็นคนที่สามารถซ่อมปะเปิดอะไรแบบ ถ้าเธอ เธอต้องไปดูในแอนิเมชัน นางสามารถปะเปิดอะไรแบบว่า คือเก่งเลิศ แล้วก็สามารถ เอ่อ ประดิษฐ์ประดอยอะไร คือมีความ มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นคนที่สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมากๆ อะไรอย่างเงี้ย เขารู้ว่าตัวเขาชอบอะไร เขาแค่ไม่กล้าที่จะเปิดเผยความจริง เพราะไม่อยากให้คนในครอบครัวหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เขาเสียใจ สุดท้ายแล้วอะ การที่ตัวละครตัวนั้นอะไปบอกกับพ่อแม่จริงๆอะ พ่อแม่อะ เอาจริงๆนะ ถ้าเขารักเราจริงๆอะ หรือบางทีอะ ถ้าเราไปบอกกับเขาด้วยความจริงใจอะ เขาก็จะยอมรับเว้ยในสิ่งที่เขาเป็น ถ้าบางอย่างมันเป็นอะไรที่มันฝืนใจพ่อแม่มากจริงๆอ่ะ เขาอาจจะเตือนคุณแต่บอกไว้เลย เขาอาจจะต่อต้านในบางครั้งหรือ หรืออาจจะไม่พอใจอะไร แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ความรักอ่ะ ให้อภัยได้เสมอ พ่อแม่เราให้อภัยเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นจงกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริง เหมือนอย่างที่พระเอกเวทเนี่ยพยายามจะบอกกับนางเอกว่าให้ไปบอกพ่อนะ ว่าเธอชอบอะไรเธอต้องการอะไรนะคะ สุดท้ายแล้วเรื่องราวคือมันแบบมันดีมากเลยนะ เพราะว่าพอไปบอกความจริงปุ๊บคุณพ่อเขาก็เข้าใจ คุณแม่เขาก็เข้าใจ แล้วก็ต่างคนได้ไปใช้ชีวิตตามความฝันตามเป้าหมายของตัวเองค่ะ อันนี้แหละก็คือสิ่งที่เนยได้เนาะ โอ้ตื่นเต้นนะขนลุกนะ แล้วก็ ข้อที่หกนะคะ ข้อที่หกเนี่ยที่เนยเขียนไว้ก็คือพระเอกเนี่ยเสีย พ่อไปแล้วค่อยมาคิดได้ เอ่อพระเอกเนี่ยเป็นฟีลแบบว่าฉันไม่ได้มีเป้าหมาย ฉันไม่แน่ใจว่าตัวฉันคืออะไรตัวตนฉันคือใครกันแน่อะไรเงี้ย แต่สิ่งหนึ่งที่ เขาเห็นสะท้อนตัวเองจากนางเอกก็คือนางเอกดูเป็นคนที่แบบรู้ชัดเจนว่าอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นความรู้สึกนั้น มันเลยทำให้เขาอะกลับมาเอ่อตกผลึกกลับมาคิดได้ว่าเฮ้ยบางทีเราไม่จำเป็นต้องมาคิดได้หลังจากที่เขาเสียคนรักไปแล้ว ก็คือพ่อของเขานั่นเอง ก็คือพระเอกเนี่ยเสียพ่อของเขาไปแล้วถึงมานั่งคิดได้ว่าเออชีวิตมันดูแบบว่า ชีวิตมันดูต้องทำอะไรได้แล้วอะไรเงี้ย บางครั้งคือเราไม่จำเป็นต้อง รอให้ถึงวันสูญเสียก่อนอะเออเราไม่จำเป็นต้องเสียใครไปก่อนเว้ยเราถึงจะคิดได้ เราสามารถคิดได้จากวันนี้เลยอะจากการที่เราได้ดูแอนิเมชันเรื่องนี้แล้วเราสะท้อนชีวิตเราดิว่าเฮ้ยทุกวันนี้ชีวิตเราโอเคยัง เราเป็นไปตามเป้าหมายยัง เราอยู่ในภารกิจความฝันของเราไหม ในแต่ละวันของเราทำอะไรให้ดีขึ้นเพื่อพาตัวเองไปถึงความฝันนั้นแล้วหรือยัง อันนี้คือสิ่งที่เราควรจะถามตัวเอง อะไรคือสิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุขนะคะ อย่าปล่อยให้เวลามันผ่านไปโดยที่เราใช้ชีวิตตามสังคมบอกตามคนอื่นบอก โดยที่เราไม่เคยกลับมาถามหัวใจดวงนี้ของเราเลยว่าสุดท้ายแล้วเราชอบไหมอะไรเงี้ย มันทำให้เนยได้เรียนรู้เยอะมากนะคะ จากแอนิเมชันเรื่องนี้นะสำหรับคนที่อยากดูนะ ไปตามดูกันได้เลยนะคะ โดยส่วนตัวเนยเนี่ยเนยจะ ไม่พยายามเป็นแบบคนที่วิจารณ์ เพราะว่าเนยไม่ใช่นักวิจารณ์หนัง เนยก็จะไม่สามารถวิจารณ์ได้ว่าเอออันนี้ภาพกราฟิกดีไหมเนยดูในฐานะที่เนยเป็นคนดูจริงๆเนยเป็นเนยเป็นคนที่ดูแล้วเนยคิดว่าเออเรื่องนี้มันสอนอะไรให้กับเราได้บ้างเพราะเพราะเวลาของเรามันมีค่าเว้ยการที่เราใช้ชีวิตโดยการนั่งดูหนังไปเรื่อยๆโดยที่ไม่คิดอะไรได้เลยสำหรับเนยมันอาจจะ มันเป็นการเสียเวลาซึ่งบางอย่างอ่ะมันไม่มีอะไรเสียเวลาหรอกเพียงแต่ว่าเราเคยมานั่งตกผลึกไหมหลังจากที่เราได้ดูหนังดูละครเขาบอกให้เราสะท้อนดูตัวเองใช่ปะนั่นแหละลองกลับมาดูนะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆนะแล้วก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะแล้วก็ เอ่อเดี๋ยวไว้ได้ดูแอนิเมชันเรื่องไหนเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าแล้วก็รีวิวให้ฟังเป็นลักษณะแบบนี้นะ เป็นลักษณะของการให้ข้อคิดนะคะ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจดีๆให้กับพวกเราทุกคนใน Bedroomdolls นะคะสำหรับวันนี้เนยไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย